สวัสดีครับบ่าวกึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะพาเพื่อนเพื่อนพี่ๆมาดูหอยนะครับ หอยเชอรี่ที่บ่าวกึ่ง เพาะเลี้ยงไว้นะครับ เอาผ้าพี่น้องเพิ่นไปเมืองนะครับ
ครับ
เอาแนะนำนะเลี้ยงจังได
ครับ อันนี้ สิเลี้ยงหอยมากครับ เห็นเก็บขึ้นมาครั้งแรกครับบ่ได้กะว่าสิเลี้ยงนะ
ครับผม
ก็เลย เอามาเลี้ยงเล่นๆพอดีมุมมองเห็นว่านกมันกินหลายในทงหน้าก็เลยเก็บมาเลี้ยงเนาะ
ครับ
เก็บมาเลี้ยงทิ้งไว้ ก็เลยว่าเออมันก็ดีบ่ลำออกไปหาน่ะนะ
ครับผม
ก็เลยเอามาเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ขยายไปเรื่อยๆมันก็ บ่ลำออกไปหาไปหยังอ่ะพอได้ต้มได้กิน
ครับผม
ในบ้านเนาะ
ครับครับดีดีครับ ความคิดดีครับ
ครับ
เดี๋ยวพาไปเมืองที่บ่อที่หอยเชอรี่มันไข่นะครับ
ครับ
ไป
ปลาดีบ่อนี่
ครับพาไปเมืองนะครับ ไข่หลายบ่ ปาดพี่น้องบักยังไปตามเมืองครับ
นี่ครับไข่หอย อันนี้ก็
นี่
หา ขวดใส่ไส้เนาะครับเนาะ
ครับผม อ๋อ
ใส่ไส้เพื่อที่ ให้หอยมันขึ้นมาไข่นะ
อ๋ออีกไอเดียหนึ่งเนาะเนี่ย
แม่นก็เลยว่าเออเฮ็ดจังไดมันสิขึ้นได้หาทอบ่มีแล้วเอาข
ครับ ครับผม
วดน้ำใส่ไส้เพื่อให้มันลอยได้นะ
ครับครับครับ
นี่ก็ มันก็ขึ้นมาไข่
อ๋อครับคือ
อันนี้ก็ เป็นพ่อแม่พันธุ์เนาะพ่อแม่พันธุ์นี่เอาลงอยู่ประมาณ มัน20มื้อ ที่มันกำลังไข่
ต้น ครับผม
อันนี้20มื้อ ที่มันได้ไข่ออกหลาย
นู่น นู่นครับที่มันไข่อยู่ครับโอ้ย
นี่ครับ
ไข่หลายเลยครับพี่น้อง
ก็ไปหาจอกหาแหนในตั้มลำห้วยมาให้มันกิน
ครับผม ครับ กินจอกกินแหน
ครับ กับมีอาหารเสริมกับอาหารแหน่
หัวอาหารปลาดุกเนาะให้มัน
ให้ กับหัวอาหารปลาดุก ให้กิน
ครับผม
ครับ อันนี้ก็
ตรงกลางไม่ยังขึ้นขึ้นบุดบุดบอนบอนอยู่นะครับ
โอ้อันนี้ก็ลูกอึ่งเนาะครับเนาะ
อ๋อ
คือธรรมชาติให้อึ่งมันมาไข่มาฝักอยู่ในนี้น้ำนะ
ครับผม
มีลูกอึ่ง
นี่ครับพี่น้องครับอึ่งขึ้นเต็มเลยครับลูกออดอึ่งเผาครับนี่ครับ
ครับ ลูกอึ่งก็เลี้ยง อึ่งไว้น้ำเพื่อธรรมชาติ
ครับผม
แต่ว่า ป้าเอาเลี้ยงบ่ได้นะ
ครับ
ถ้าเลี้ยงป้าน้ำอึ่งมันออกหนีหายเบิดนะ
แม่นครับ
ครับ
ป้ากินอึ่ง
อันนี้ก็คือบ่อเอาป้ามาลงนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็
โอ้
รุ่นน้อย
ครับ ทางพุ่นได้ล่ะเป็นจังได
อันนี้ก็รุ่นอีกรุ่นหนึ่งครับนี่บ่ทันใหญ่ อันนี้ก็ประมาณ4
อ๋อ
เดือน
อ๋อจับเลี้ยงเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนาะ
แม่นั่นนี่ต้องคัด
โอเคครับ
อาหารดีกินใบบัวนี่
อ๋อใบบัว
ครับใบบัวนี่เป็นอาหารอย่างดีเลย
ครับผมหอยเชอรี่ชอบ
ครับ หอยเชอรี่ชอบ
บอกพิกัดนะครับอยู่ไสอะมองที่เลี้ยงเนี่ย
โอ้มองที่เลี้ยงนะ หมู่11
หมู่ 11
บ้านผือใหญ่หมู่
บ้านผือใหญ่ตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
แม่นครับ ครับ
มีเบอร์
ซอย
โทรบ่เผื่อมีคนอยากสอบถาม
เบอร์โทรก็มีครับ 092
092
874
874
6122
6122
เส้นทางล่อ10ครับ ขึ้นมาอบตทิศตะวันตก
ครับ อบต.รัตนบุรีบ้านผือใหญ่
ครับ
นี่ครับไข่หอยเชอรี่ครับ เพิ่นเลี้ยงแบบนี้เด้อครับเด้อเพิ่นปักเสาท่อ PVC ไว้ในน้ำแบบนี้ล่ะครับ ข้างล่างเพิ่นปูผ้าสีดำครับ นี่ครับ ไข่หอยเชอรี่ก็ขึ้นมาไข่แบบธรรมชาติครับพี่น้อง ตรงกลางบ่อก็สิเป็นลูกอึ่งเผาครับเป็นอึ่งธรรมชาติอึ่งเผาขึ้นมาไข่เต็มเลยครับ นี่ครับลูกออดขึ้นเต็มเลยครับ นี่นะครับเป็นลูกออดอึ่งเผาเด้อครับ หลายมากๆครับ ครับบ่อเพิ่นก็เฮ็ดบ่ยุ่งยากครับขุดบ่อแล้วปูผ้าเลยครับ แล้วก็หาหอยเชอรี่มาปล่อยครับ นี่นะครับเพิ่นก็เอากระแจงพัดลมแล้วก็หาเจ็บไข่ มาวางนำก็มี ถึงได้พ่อแม่พันธุ์ก็เอามาปล่อยครับ นี่ครับการเลี้ยงก็บ่ได้ลงทุนหยังมีโป่งมีจอกมีแหนพืชน้ำทุกอย่าง กินเบิดเลยครับหอยเชอรี่ อาจสิให้อาหารปลาดุกเสริมแหน่จักหน่อยครับ นี่นะครับเพิ่นเลี้ยงในป่ายางนะครับสวนยางพาราครับ ช่องว่างระหว่างสวนยางพารา เพิ่นก็ขุดบ่อนี่แหละครับขุดดินขึ้นก็เอาผ้าปู แล้วก็เอาน้ำลงแล้วเอาหาหอยมาปล่อยเลยครับ นี่ครับ ลูกหอยรุ่นนี้เพิ่นออกหลายหลายครับพี่น้อง นี่นะครับ ลูกออดขึ้นเต็มเลยครับลูกออดอึ่งเผาครับ นี่นะครับ เพิ่นเฮ็ดหลายบ่ออยู่เด้อครับพี่น้อง ผมก็ถ่ายแต่ฝั่งที่มันออกไข่ให้เบิ่งนี่ครับ ขึ้นไข่หลายอีหลีครับ นี่นะครับ หอยเชอรี่ครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติครับต้นทุนบ่สูงครับ เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างทำน้อยอย่างแต่ทำให้ดีครับ การทำเกษตรอย่าก้าวกระโดดครับ ค่อยเป็นค่อยไปศึกษาไปในตัวครับ นี่นะครับเพิ่นเลี้ยงโอ้ไข่หอยของเพิ่นออกหลายหลายครับ นี่ครับ หอยรุ่นแรกของเพิ่นก็โตใหญ่แล้วเด้อครับพี่น้องออกลูกออกหลานหลายล่ะออกไข่หลายล่ะนี่ครับ รุ่นแรกที่เพิ่นเลี้ยงครับนี่ครับโอ้หลายแห้งแห้งครับชุดแรกเพิ่นครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับหอยเชอรี่ นี่ครับชุดแรกที่บ่าวกึ่งเพิ่นเลี้ยงเด้อครับ นี่นะครับ เพิ่นเลี้ยงแบบง่ายๆครับ ต้นทุนบ่สูงครับ ขุดแล้วก็ปูผ้าแล้วหาหอยมาปล่อยมาเลี้ยงเลยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณบ่าวกึ่งหลายๆเด้อครับเด้อ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ